กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับสายๆจักหน่อยนะครับมื้อนี้ นะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไล คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะครับมาในคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับของคุณพ่อเซียนพรมนะครับของคุณพ่อเซียนพรม ประจำงวดวันที่หนึ่ง นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะเป็นชุดบนครับชุดบนอ่ะชุดล่างเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ถือว่า อ่ะยืนหลักแม่นนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนพรมนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาครับนี่คืองวดที่ผ่านมาสำหรับชุดบนนะครับอ่าเป็นงวดที่ผ่านมา สำหรับชุดบนก็คือ อ่าชุดบนนะครับ คุณพ่อเซียนพรมยืนหลักมากนะครับ ติดบน หนึ่งหกเก้านะครับ ติดบนหนึ่งหกเก้า ปรากฏว่าหกมานะครับ หลักสิบบน หนึ่งหกเก้า หลักหน่วย สี่เจ็ดเก้า ปรากฏว่าหลักหน่วยของคุณพ่อเซียนพรมไม่ติดสอง เพราะว่าแนวทางชุดบนนะครับ แตกหกหกสอง ครับน่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย นะครับ ก็เลยเลขติดมาหก หลักสิบมาหก หลักหน่วยบอมีสอง ก็เลยเฮ็ดให้ชุดจับคู่หลุดไปนะครับ นี่คือเหตุผลงวดที่ผ่านมานะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เอาเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน อาครับงวดนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ แนวทาง ชุดบน อ่าชุดล่างเข้าปล่อยไปแล้วเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ชุด ล่างปล่อยไปแล้วนะครับ นะ ยืนหลักถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ อ่าแนวทางของคุณพ่อเซียนพรม เพียงแต่งวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยบ่มีสอง ก็เลยเฮ็ดให้ชุดจับคู่หลุดไปนะครับ เอางวดนี้มาตามกันไหมนะครับ เอาว่าชุดจับคู่ ของคุณพ่อเซียนพรมจะเดินต่อบอ หรือว่ายืนหลักจะแม่นคือเก่าบอเอาคุณพ่อคุณแม่มัก หลักหน่วยหลักสิบที่คุณพ่อเน้นย้ำมาสามารถ ได้ตัวดีตัวเด็ดตัวดังมาจับใส่ หลักสิบแม่นแม่น หลักหน่วยแม่นแม่นของคุณพ่อเซียนพรมได้นะครับ เตรียมสมุดปากกากันเลย เดี๋ยวทางแอดวีได้จะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง ชุดบนงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมครับอ่ะอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ติดบนหกมาหลักสิบบนหกมา หลักหน่วยไม่ติดสองนะครับเลย จับคู่ผาดไปนะครับเอา เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อได้คุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่ะครับงวดนี้เข้ามาเริ่มจากเลขติดบน อ่ะติดบนกันก่อนเลย ติดบน ติดบนงวดนี้นะครับของคุณพ่อเซียนพรมมี ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า นี่คือติดบนนะครับติดบน เดี๋ยวคุณพ่อจะเน้นย้ำให้เป็นตัวใดเข้ามารอติดตามกัน ต่อไปครับ หลักสิบ หลักสิบบน หลักสิบบน หลักสิบบนนี่มี ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก เก้า นี่คือหลักสิบนะครับ ต่อไป หน่วย บน หน่วยบนนะครับ หน่วยบนมี สามสี่เจ็ดเก้า สาม สี่ เจ็ด เก้า อ่า มาเบิ่งตัวที่คุณพ่อจะเน้นย้ำกันนะครับแต่ละหลักนะครับทั้งเลขติดทั้งหลักสิบหลักหน่วยคุณพ่อจะเน้นย้ำเป็นตัวใด นะครับ อ่า ติดบนนะครับ คุณพ่อเซียนพรมสำหรับเลขติด คุณพ่อวงกลมไปที่เก้านะครับ หลักสิบ บนนะครับมี ศูนย์ สี่ หก เก้า ศูนย์ สี่ หก เก้า คุณพ่อวงกลมไปที่ศูนย์ ที่เก้า หลักหน่วยนะครับวงกลมเม็ดเดียว หลักหน่วยคือสาม ก็เลยเป็นที่มาของสองคู่เน้นๆครับงวดนี้สองคู่เน้นๆคือ ศูนย์ สาม แล้วก็ เก้า สาม แค่นี้นะครับ นี่คือ แอดวิไลจับออกมาจากตัวที่คุณพ่อเน้นย้ำนะครับจะได้แค่นี้นะครับ หรือว่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมักชอบหลักของคุณพ่อเซียนพรมนะครับสามารถจับ จับเอาเลย จับเอาเองได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อ เอาเฉพาะตัวคุณพ่อเน้นนะครับจะได้แค่ศูนย์ สามกับเก้า สามนะครับคือบนนะครับบน อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง ชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับหรือว่า เอฟ ซี จะมักตัวอื่นนะครับ เอฟ ซี อ่าจะมักตัวอื่นนะครับเพราะว่า อ่า ติดบนนี้มีศูนย์ หก เก้า หรือว่า เอฟ ซี มักติดหกหลักสิบก็มีสี่กับหก อ่าหน่วยมีสี่ เจ็ด เก้านะครับ สามารถจับเองได้ นะครับ อ่าตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่อเซียนพรมชุดบนนะครับจับได้มาแค่สองคู่เอาตัวเฉพาะที่คุณพ่อวงเน้นนะครับก็คือได้ศูนย์ สามกับ เก้า สาม นะครับ อายุดีไม่แห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ